สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะขอรีวิวนะคะ โรงแรม M Grand จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ค่ะรูปร่างหน้าตาอาคารสวยมากเลยนะคะ ค่ะตรงกลางก็เป็นเป็นกลมๆขึ้นไปนะคะ เหมือนกับเป็นบอลคอนีเนาะแล้วก็ด้านนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รู้สึกจะหกชั้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านนี้นะคะ อันนี้ตึกนี้ไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ด้านนี้ ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็ สวยงามมากค่ะ คือราคาก็ถูกนะคะ แค่เจ็ดร้อยบาทนะคะ รวมอาหารเช้านะคะ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีสวิมมิ่งพูลเนาะ ค่ะก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสะดวกสบายอยู่ตรงข้างคลองเองนะคะ ข้างคลอง ข้างแม่น้ำอะค่ะ มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในล็อบบี้นะคะ ข้างหน้าก็ประดับด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ นี่ก็ดอกกล้วยไม้สวยมาก กำลังบานสะพรั่ง สีม่วง สีขาว ดอกลิลลี่ คุณผู้ชมคะ ดอกลิลลี่ โอเค เข้าไปดูโฉมหน้าด้านในนะคะ มีช้างนะคะ ช้าง สองตัว ด้านโน้นเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ นี่ค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เมียซอนอะไรเนี่ย ค่ะ ข้างในคงจะเป็นอาหารเช้านะคะ อาหารเช้า โอ้ โซมะ โซมะ อืม ตรงนี้ก็สามารถดูดบุหรี่ได้เนาะ ด้านนี้เนาะ นั่งด้านนอกค่ะ เอาไปดู ด้านใน ด้านใน อ๋อ ตรงนี้ก็มีโต๊ะออกมาอีก ห้องน้ำ ด้านโน้น ค่ะ นี่ค่ะ ล็อบบี้ คุณผู้ชม สวยงามมาก โอ้โห หอโหวต รูปหอโหวตสวยมากๆเลย โอเค ค่ะ นี่คือตรงด้านหน้านะคะ ด้านหน้าแล้วก็ล็อบบี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวรีวิวให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ โรงแรม M Grand ค่ะ สวยงามมากแล้วก็ถูกด้วย ขอบคุณค่ะ